ค่ะถ้าจะให้พูดถึงนะคะรายวิชา Advanced Choreograph นะคะของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุพรรณีบุญเพ็งนะคะหรือครูหรือครูออฟของพวกเรานะคะครูออฟก็เป็นครูที่น่ารักมากนะคะแบบว่า ในการสอนก็จะสนุกสนานดีนะคะ เวลาแบบเวลา work ก็มีอะไรก็เวียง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 ทุ่มทุ่มทุ่มลงไปนะคะ นักศึกษาก็ เลื้อยล้มลุกคลุกคลานนะคะก็โบเองก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนนะคะเพราะว่าปกติเราจะเรียนแบบที่มีแบบแบบแผน pattern ใช่ไหมคะรำไทยจ๋าเลยพอมาเจอวิชานี้ก็ต้องยอมรับว่ายากมากนะคะแล้วก็มีความกดดันสูงนะคะสำหรับในรายวิชานี้นะคะแต่ก็พยายามจะผ่านมันไปให้ได้นะคะโดยส่วนตัวรู้สึกชอบนะคะชอบสำหรับในรายวิชานี้ถึงถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเออเราอาจจะยังแบบว่า ทำไม่ดีแต่เราก็จะพยายามนะคะให้มันดีขึ้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะครูออฟนะคะที่เหมือนแบบว่ามาคลิกมาเปิด เขาเรียกอะไรนะคะเหมือนเหมือนมาเปิดมุมมองนะคะอ่า ของแบบชีวิตเลยนะคะเพราะว่าปกติคือเราก็จะแบบว่าเต้นได้จินตลีลาได้รำรำได้แต่เรายังไม่เคยมาถึงแบบขั้นนี้นะคะที่มันต้องใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเหมือนจิตวิญญาณออกมาใช้แบบ inner ใช้ความรู้สึกจริงๆนะคะก็รู้สึกชอบมากนะคะ ที่ได้มาเรียนในรายวิชานี้ค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นนางสีดาก็เพราะว่านางสีดาเนี่ยเป็นนางเอกใช่ไหมคะก็ต้องมีความสำคัญของ วรรณกรรมที่เป็นตัวหลักในการดำเนินเรื่องโดยโบเองเนี่ยได้ นำเขาเรียกว่าเหมือนความรู้สึกอารมณ์ของนางสีดานะคะโดยตัด นำตัดตอนนะคะเขาโครงมาจากในเรื่องรามเกียรติ์นะคะก็คือช่วงที่นางสีดาเนี่ยถูกทศกัณฐ์เนี่ยลักพาตัวไปใช่ไหมคะในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราตีความในเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยเราเราก็จะพบว่า นางสีดาเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของรามเกียรติ์เขาก็จะเกิดความรู้สึกว่าเออเขาไม่รักไม่ชอบทศกัณฐ์ถูกไหมคะแล้วก็ทศกัณฐ์เนี่ยมาลักพาตัวเขาไปเพราะฉะนั้นคือมันก็จะเกิดความรู้สึกที่ว่าเออฉันไม่ได้อยากไปกับเธอนะก็จะมีความแบบรู้สึกขัดขืนการ ต่อสู้เกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่ทีนี้ ในเรื่องของในรายวิชานี้เนี่ยโบก็ได้นำจับจับจุดเหตุการณ์หลังจากตรงนี้มาสร้างสรรค์ผลงานนะคะก็คือว่าถ้าเรามองถึงตามหลักมุมมองของความเป็นจริงเนี่ยเราก็จะพบว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะคะถูก ใครก็ไม่รู้ชายหนุ่มคนหนึ่งลักพาตัวไปแล้ว ผู้ชายคนนั้นเนี่ยทำดีด้วยเอาใจสารพัดทุกอย่างนะคะตามหลักของความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าผู้หญิงคนนึงจะไม่เกิดความรู้สึกที่ เกิดความรู้สึกดีๆต่อเขาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นโบก็เลยนำจุดๆนี้นะคะมานำเป็นการสร้างสรรค์ผลงานเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของนางสีดาเองเนี่ยก็จะเกิด ความขัดแย้งกันว่า สิ่งที่ทำอยู่เนี่ย กับสิ่งของ คุณธรรมนะคะเขาเรียกว่าไงเหมือนเหมือนค่านิยมอะค่ะก็จะเกิดความรู้สึก ที่ว่าความถูกผิดถูกต้องไหมคะกับกับความรู้สึกจริงๆว่าเออ มันแบบมันมันขัดแย้งกันอยู่นะอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยนำจุดจุดนี้นะคะที่แบบว่ามาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะสำหรับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำงานในชิ้นนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าแบบตัวโบเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้มี skill พื้นฐานทางด้านการเต้นในสูงเท่าไหร่เพราะว่าเราเรียนนาฏศิลป์ไทยมาถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะถนัดในเรื่องของนาฏศิลป์ไทยมากกว่าค่ะแต่ในเมื่ออ่ะเราได้มาเรียนในรายวิชานี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือตัวผลงานชิ้นนี้ตัวโบเองก็ได้ลงไปเล่นร่วมกับเพื่อนๆน้องๆด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณแบงค์คุณปอแล้วก็น้องแก้มนะคะที่ได้มาร่วมเล่นกับผลงานชิ้นนี้นะคะประโยชน์ที่ได้รับก็มากมายเลยนะคะหนึ่งเลยนะทำให้เราเนี่ยรู้จัก ในการกระบวนการทำงานนะคะที่ต้องมีการวางแผนออกแบบนะคะมีเรียกทีมมา work มีการวาง concept นะคะทำดนตรีทำเพลงนะคะจัดไฟจัดองค์ประกอบการแสดง movement ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นถึง การกระบวนการแปรแถวเราจะสื่อมายังไงนะคะในช่วงนี้เราจะสื่อมายังไงให้ชัดเจนแล้วก็ จะทำยังไงให้ท่าทางออกมาเนี่ยให้มัน แสดงถึงสิ่งที่ ผู้สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยคิดแล้วก็รังสรรค์ออกไปว่าเออฉันอยากได้ภาพแบบนี้นะค่ะก็ ถือว่าเป็นงานนะคะที่มีความสนุกสนานมากค่ะแล้วก็ ท้าทายดีค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าผลงานชิ้นนี้นะคะสีดานะคะอาจจะตีแผ่มุมมองนะคะของของนางสีดาที่มีต่อตัวทศกัณฐ์นะคะแต่ว่าก็คนที่รับชมนะคะก็อย่านำผลงานชิ้นนี้นะคะไปยึดติดกับรูปแบบ traditional นะคะรูปรูปแบบแผนดั้งเดิมเพราะว่าผลงานชิ้นนี้นะเราเป็นการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาใหม่นะคะเพราะฉะนั้นคือมันเป็นการตีความใหม่ของตัวละครนะคะก็หวังว่าคนที่ได้ชมนะคะผลงานการสร้างสรรค์ชิ้นนี้นะคะก็จะเกิดความรู้สึกนะคะประทับใจต่อผลงานศิลปะชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ